หลายคนสงสัยใช่ไหมคะ อยากเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพต้องเรียนอะไร ที่เหมาะสมกับเรา ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลย ไปกัน หลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่า Afterclap Trader สอนอะไรบ้างเกี่ยวกับหุ้น วันนี้เราจะมาอธิบายรายละเอียดกันทั้งหมดเลยนะคะ เราจะมีทั้งหมด 4 คลาส คลาสที่ 1 กับคลาสที่ 2 นะคะ เราให้ชื่อว่า Level Titanium แล้วก็ Level Platinum นะคะ2คลาสนี้จะเป็นหัวใจหลักนะคะ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ หรือประสบความล้มเหลวในตลาดหุ้นได้เลยนะคะ คลาสแรกเทคนิคพิชิตฐานราก ฐานรากคืออะไร คือก่อนเกิดกราฟอะไรเกิดก่อน หมายถึง ก่อนเกิดกราฟวันนี้ในอดีตเขาบอกอะไรเราบ้างนะคะ เราก็จะไปเรียนกันนะคะ เรื่องของอดีตนะคะ เทคนิคพิชิตฐานรากจะสอนตั้งแต่ก่อนเกิดกราฟเลยนะคะ ก็คือหุ้นเนี่ยเกิดมาจากอะไรนะคะ แล้วเราต้องโฟกัสอะไรมัน เราจะไม่ได้มาสอนหรอกนะว่า ตี Fibo ตีแบบนี้ แค่นั้นนะคะ แล้วก็แนวรับแนวต้าน แนวรับคือแนวที่ชนแล้วไม่ร่วง แนวต้านคือชนแล้วย่อ เราไม่ได้สอนแค่นี้แน่นอนนะคะ ในฐานรากเราจะสอนลงลึกนะคะ ใน detail ที่เราทำการวิจัยมาด้วยตัวเราเองนะคะ เราจะบอกว่า คุณจะได้ยินในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ยิน โอเคไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปเป็นยังไงไปดูกันในคลาสนะคะ เทคนิคพิชิตฐานรากนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย แนวรับแนวต้าน Fibo นะคะ price pattern chart pattern นะคะ price space นะคะ แล้วก็แท่งเทียนเนาะแท่งเทียน แล้วก็มีอะไรมากกว่านี้นะคะ มีอะไรมากกว่านี้เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้เราไม่ได้บังคับ ก็คือจะลงก็ได้หรือไม่ลงก็ได้นะคะ แต่รุ่นนี้เราขอบังคับให้เรียน เพราะอะไร เพราะว่าบางคนรู้ แต่ไม่สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับหน้าเทรดได้ โอเคไหม ถ้าอยู่ในเทคนิค 21 เทคนิคพิชิตความมั่งคั่ง 21 วันฉันต้องพังงาดนะคะ ก็คือจะเป็นคลาสที่ สอนเกี่ยวกับเทคนิคล้วนๆ จะไม่ได้สอนพื้นฐานเลย เพราะฉะนั้น ถ้า 2 อย่างนี้นะคะ เอามา matching กัน มันจะ match กันไม่ติด โอเคไหม ถ้าเรารู้ไม่จริงมันจะ match กันไม่ติด แล้วรู้ได้ยังไงถึงจะรู้จริง อะไรที่จะเป็นตัว confirm ว่าเรารู้จริง ก็คือเราต้องสามารถทำกำไรได้ โอเคไหมนะคะ เพราะฉะนั้นความไม่รู้แพงกว่าเสมอนะคะ เราขอบังคับนะคะ ให้เรียนทั้ง2คลาสนี้ ก็คือทั้งฐานรากแล้วก็ 21 เทคนิคควบคู่กัน เพราะว่าเราจะย้ำให้ว่าฐานรากเนี่ย เวลาไป matching กับ 21 เทคนิคมันเป็นยังไงนะคะ ถ้าเปรียบเทียบตลาดหุ้นกับการทำอาหาร อาหารในฐานรากนะคะ ก็จะเปรียบเสมือนวัตถุดิบ เช่น ถ้าเราจะทำต้มยำวัตถุดิบคืออะไร ก็มีไก่หมูหมึกกุ้ง กะเพราอะไรก็แล้วแต่นะที่เป็นวัตถุดิบ อันนี้มันคือฐานราก โอเคไหม ส่วน 21 เทคนิคเปรียบเสมือนการปรุงยังไงให้อร่อยนะคะ ปรุงยังไงให้อร่อย เพราะฉะนั้นถ้าคุณ ไปเรียนที่ไหนมาก็แล้วแต่ แต่ละที่วัตถุดิบจะไม่เหมือนกัน โอเคไหม วัตถุดิบจะไม่เหมือนกัน แล้วเวลาเอามาปรุงเนี่ยนะคะ มันจะไม่อร่อยเลย ถ้าคุณขาดวัตถุดิบอย่างใดอย่างหนึ่งตามสูตรของเรา โอเคไหม ตลาดหุ้นก็เช่นกันนะคะ ตลาดหุ้นก็เช่นกัน ถ้าคุณเรียนที่อื่นมานะคะ ถามว่าได้ไหมก็ได้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมัน matching กันไม่ได้ทุกคน คือเรามีวิธีการปรุงให้ แต่วัตถุดิบเราไม่บอกนี่ว่าต้องใส่อะไรบ้าง ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็ไม่อร่อยอยู่ดี ต่อให้คุณมี 21 เทคนิค แต่ว่าคุณไม่มีความรู้เรื่องฐานรากที่เรากำลังจะสอนนะคะ เราไม่ได้สอนหรอกว่าแนวรับเป็นยังไง แนวต้านเป็นยังไง เราไม่ได้สอนแค่นั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ เวลาเอาไปใช้กับหน้างานจริง รู้ได้ยังไงนักเรียนหลาย ๆ ท่านบอกว่าคุณครูรู้ได้ยังไงว่า ชนแนวเนี้ยแล้วมันจะย่อ ชนแนวเนี้ยแล้วมันจะไป แนวนี้ทำไมมันถึง false break แนวนี้ทำไมมันถึงไป เพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันกับ เทคนิค ทั้งสองเลยนะคะ ทั้งเทคนิคพิชิตฐานรากแล้วก็เทคนิค 21 เทคนิคพิชิตความมั่งคั่ง 21 วันฉันต้องผงานะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลาสแล้วทุกคนจะรู้ว่าเรารู้ได้ยังไง ทุกอย่างสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นได้ด้วยตัวเอง ถ้าคุณตั้งใจฝึกฝน เราบอกไว้เลยนะ เห็นผลลัพธ์แน่นอนนะคะ ไม่ขาดเรียน ส่งเวิร์กช็อปทุกเวิร์กช็อป ขยันฝึกฝนถึงเวลาฝึกฝึกให้ทำอะไรทำนะคะ รับรองผลเลยนะคะ ใน1เดือน ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ไม่ต้องเชื่อเรา รุ่น1ถึงรุ่น3บอกให้เราปิดสำนัก ไม่มีใครรีวิวให้สักคน เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ารุ่น4จะรีวิวให้ไหม โอเคไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่น4จะรีวิวให้ไหมนะคะอ่ะจบไป2คลาสแล้วเนาะนะคะ ก็คือ เลเวลไทเทเนียมก็คือตัวนี้นะคะ แล้วก็เลเวลแพลตินัมก็ตัวนี้นะคะ ก็ทั้ง2เลเวลนี้นะคะ ก็จะมี ตารางเรียนที่แตกต่างกันนะเนาะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตารางเรียนใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะตารางเรียนให้นะคะ ว่าแต่ละคลาสเรียนวันไหนบ้างเนาะก็ทัก inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเวลาเรียนได้นะคะ ของแต่ละคลาสก็เวลาเรียนไม่กระทบกับงานประจำนะคะ เอาเป็นว่าเทคนิคพิชิตฐานรากแล้วก็ 21 เทคนิคพิชิตความมั่งคั่งถ้าใครจะเอาจริงนะคะ ก็ ลงให้ครบเนาะลงให้ครบเพราะว่าคลาสนี้เราก็บังคับเพราะถ้าไม่บังคับเดี๋ยวทำไม่ได้กัน เนาะเดี๋ยวมันทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นความไม่รู้แพงกว่าเสมอ เดี๋ยวทุกคนจะรู้เลยว่าชนตรงนี้ทำไมย่อ ชนตรงนี้ทำไมเขาถึงไม่ false break หลาย ๆ คนบอกว่าเอ้ยตรงนี้มัน false break เพราะโน่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวคุณจะรู้เหตุผลเลยโอเคไหม ให้วิทยาศาสตร์มันเป็นการพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราพูดมันจริงหรือไม่จริง นะคะ เราคิดว่าความสำเร็จมันส่งเสียงเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วโอเคไหมนะคะ ก็2คลาสนี้จะเป็นคลาสหลักๆที่เป็นหัวใจเนาะอ่ะแล้วมา2คลาสหลังล่ะ นะคะ อีก2คลาสของเราก็คือในเทคนิคพิชิต DW นะคะ ก็จะเป็น level Silver เนาะแล้วก็อีก เลเวลหนึ่งก็คือ level Gold นะคะ เป็น Core Trade อ่ะเดี๋ยวเราอธิบายเรื่อง DW ก่อนนะคะ บางท่าน DW เนี่ยเราจะรับคนนอกก็คือคนที่มีเทคนิคอยู่แล้วแล้วมาเรียน DW นะคะ แต่เรากำลังจะบอกว่า DW อย่าเข้าใจผิดนะ เราจะไม่ได้สอนวิธีการเลือกหุ้นในเทคนิคพิชิต DW นะคะ บางคนบางท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าเราจะสอนวิธีการเลือกหุ้น ที่เทรด DW ด้วยไม่ใช่นะคะ เราสอนเลือก DW เท่านั้น เรื่อง DW เราสอนแค่ DW เท่านั้น เราจะไม่ได้สอนว่าหุ้นขึ้นเพราะอะไรหุ้นลงเพราะอะไร เพราะว่ามันอยู่ใน 21 เทคนิคพิชิตความมั่งคั่ง 21 วันฉันต้องพังงาดหมดแล้ว โอเคไหม แล้วก็อยู่ในฐานรากทุกเทคนิคที่สอนไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเทคนิคพิชิต DW เราจะไม่ได้สอนเรื่องการเลือกหุ้น DW นะคะ แต่มีข้อแม้ว่าถ้าสมมติว่านักเรียนทุกคนเรียนครบทุกคลาสนะคะ อันนี้เราจะย้ำให้ในส่วนของ DW โอเคไหมนะคะ แต่ถ้า ไม่ได้เรียนกับเราทุกคน เราก็อาจจะไม่ได้ย้ำให้นะคะ เราจะย้ำแค่เรื่อง DW เท่านั้นว่าการเลือก DW เนี่ยเลือกแบบไหนนะคะ เลือกแบบไหนให้ปัง เลือกแบบไหนให้รอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ DW คืออะไร DW ก็คือ Derivative Warrant เป็นตัวที่ ทำให้พอร์ตเราโตเร็วขึ้น แต่ถ้าเราไม่มีความรู้นะคะ เรื่องเทคนิคสำคัญมาก ถ้าเราไม่มีหน้าเทรดไม่มีความรู้ DW ก็ทำให้ล้างพอร์ตได้เช่นกัน โอเคไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความรู้เรื่องเทคนิคก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเรียน DW นะคะ อาจจะเป็นสถาบันอื่นก็ได้หรือสถาบันของเราก็ได้ โอเคไหมนะคะอ่ะเลเวลสุดท้ายนะคะ เป็นเลเวล Gold แต่เราจะบอกนะว่าคลาสของเราอะครอบคลุมทุกอย่างแล้ว ในตลาดหุ้นที่เป็นของประเทศไทยนะคะ แต่ไม่มีการชี้นำหรือเชียร์ซื้อขายใดๆทั้งสิ้นโอเคไหมคือเรียน4คลาสเนี้ยจบนะ ไม่ต้องไปเรียนที่ไหนอีกเลยนะคะคำว่าไม่ต้องไปเรียนที่ไหนหมายถึงมันครอบคลุมทุกอย่างแล้วนะคะ ในคำว่าตลาดหุ้นโอเคไหมนะคะ ในคำว่าตลาดหุ้นที่เหลือคุณก็แค่ทำให้มันตรงตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้แค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าจะเอาจริงแนะนำให้ลงให้ครบโอเคไหมมีแค่4คลาสเองทุกคนไม่เยอะไม่เยอะนะคะ แล้วก็ สะสมแต้มนะคะ สะสมแต้มอ่ะเรามาพูดถึงเลเวล Gold กันบ้างดีกว่า อันนี้หลาย ๆ คนชอบมากนะคะเลเวล Gold เนี่ยจะเป็นการ call trade คือการคุยหน้างานสดๆ แต่ก่อนนะเรารับคนนอกค่ะ แต่ทีนี้นักเรียนในคลาสเนี่ยขอให้รับเฉพาะคนที่เรียน 21 เทคนิคไปแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าเราอ่ะจะย้ำให้ว่า เอ้ย เนี่ย ถึงแนวเนี้ย มันชนแล้วย่อจริงไหม หรือ เวลาที่หุ้นเจอแนวรับ มันร่วงไหมแบบนี้มันร่วงไหมแบบนี้มันไม่ร่วงใช่ไหมอะไรเงี้ยค่ะ เป็นการสอนแบบหน้างานแบบ real time เป็นการย้ำหน้าเทรดนะคะ คนที่สมัครเลเวล Gold ได้ก็คือผ่านการเรียน 21 เทคนิคนะคะ หรือลงทะเบียนการเรียน รุ่น 4 ก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถลงครอบคลุมกันได้เลยเนาะเลเวล Gold หลาย ๆ ท่านจะชอบมากนะคะ แม้กระทั่งนักเรียนรุ่น 1 2 3 นะคะ ก็มาลงในเลเวลในรุ่น 4 เหมือนกันนะคะ ในเลเวล Gold รุ่น 4 เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นการย้ำค่ะ ทุกคนเคยเป็นไหม ไม่ว่าคุณจะเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณเรียนวันเดียวนะ แล้วคุณไม่ได้พูดถึงมันอีกเลย คุณจะจำได้ไหม Level Go เราทำมาเพื่ออุดรอยรั่วตรงนี้นะคะ เพื่อย้ำเราคุยกันทุกวันเช้าเราต้องทำอะไรเที่ยงต้องทำอะไรเย็นต้องทำอะไรหุ้น เวลาเจอพฤติกรรมแบบนี้ทำไมมันย่อทำไมแบบนี้มันไม่ย่อนะคะ มันก็เป็นการเรียนแบบการตอกย้ำนะคะคล้ายๆการท่องสูตรคูณแหละนะคะ ทุกคนสังเกตไหมตอนสมัยเราเด็กๆอะค่ะก็คุณครูก็จะให้มาท่องสูตรคูณหน้าห้องทุกเช้าและเย็น ถ้าคุณเรียนสูตรคูณแค่วันเดียว ถามว่าคุณจะท่องแม่2ถึงแม่12ไหม ท่องไม่ได้หรอกทุกคน ถ้าเราไม่ท่องมันทุกวันถูกไหมนะคะ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม ถ้าเราเอาตัวไปอยู่กับคนแบบไหน เราจะเป็นคนแบบนั้นนะคะ ถ้าคุณเอาตัวมาอยู่กับเรา คุณก็จะเป็นนักล่าหุ้นซิ่งเหมือนเราก็ได้ โอเคไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันกับรุ่น4นะ ใครไม่มารุ่น4เสียใจนะ เพราะว่ารุ่นต่อไปมีปรับราคานะคะ ที่นี่หมูแพงเนาะ แต่ทุกโพสต์ทุกการกระทำทุกคำสอนไม่มีการชี้นำหรือเชียร์ซื้อขายใดๆทั้งสิ้น ทุกท่านจะต้องมีวิจารณญาณในการซื้อขายเป็นของตัวเองนะคะ เราไม่เคยสอนให้ลูกศิษย์เราเชื่อเรา แต่เราจะสอนให้ลูกศิษย์เราเชื่อในสิ่งที่กราฟเฉลย ว่าสิ่งที่เราพูดมันจริงไหมนะคะ เดี๋ยวก็จะรู้รุ่น4เดี๋ยวจะได้รู้นะคะว่าสิ่งที่เราพูดมันจริงไหม หน้าเพจในการแชร์ทุกอย่างที่หน้าเพจมันเป็นแค่น้ำจิ้มทุกคน นะคะ ของจริงมันอยู่ในคลาสนะคะ เพราะฉะนั้นไปเจอกันที่รุ่น4โอเคไหมรักทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆ รุ่นนี้เรารับแค่ 30 ท่านเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเต็มแล้วเราปิดเลยนะ เพราะว่าการเรียนที่นี่จะหินมากคำว่าหินหมายถึงไม่ใช่ยากนะ แต่มันต้องใช้การฝึกฝนนะคะ ถ้าคุณลงมือทำแบบ 100% คุณจะได้ผลลัพธ์แบบ 100% แต่ถ้าคุณลงมือทำ 5% 10% คุณก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนที่คุณลงมือทำ ชีวิตคนอื่นไม่ได้กำหนดนะคะ เราเป็นคนกำหนดชีวิตเราเอง แล้วเจอกันที่ความสำเร็จค่ะ แล้วเจอกันกับ Afterclap Trader นักล่าหุ้นซิ่งในซีซั่น4นะคะ แล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ
Knock you out.